All right, TV night with my bro. <gasps> You're going on a date with Lois? So disrespectful.
Oh, hey there, little fella.
เคยเลี้ยงสุนัขนะครับ ชื่อน้องอ่างเปาครับผมรักมากครับรักมาก อยากให้น้องเนี่ยมีพลังที่ทำให้ผมเนี่ยหายเศร้า จริงๆก็คือช่วยให้หายเศร้าได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเวลาเหนื่อยๆกลับมาบ้านเนี่ยนะฮะก็ทำให้หายในคริปโตยังช่วยผมหายปวดหายเมื่อยเลยฮะ
เลี้ยงครับผมเลี้ยงแมวครับผม น้องถุงทองครับผม เป็นแมวที่แบบซาดิสมากเข้าไปในห้องทีไรเนี่ยมันจะกระโดดใส่ตลอดเลยครับ อยากแบบเปิดประตูมิติย้อนเวลาไปที่ไหนก็ได้
เลี้ยงค่ะเลี้ยงน้องแมวอยู่ 2 ตัวค่ะ ชื่อน้องมุงมิงกับลูแปงค่ะ อยากให้น้องมีพลังเหาะได้ค่ะ จะได้เหาะไปหาอะไรกินเองได้ค่ะ ไม่ต้องมาเหนื่อยทาส
วันนี้มาดูซูเปอร์เพทเนอะแต่ที่บ้านมีน้องหมาหนึ่งตัวนะคะ ชื่อวิงกี้ค่ะ เป็นพันธุ์ไซบีเรียนผสมกับชเนาเซอร์ค่ะ อยากให้น้องมีพลังในการหาเงินค่ะ
ขอให้น้องแบบใบ้หวยได้แบบว่าทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อที่บ้านเคยเลี้ยงทั้งน้องหมาน้องแมวเลยครับโอ้หลักๆเลยก็อยากให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยมีพลังในการรับรู้สิ่งที่เราพูดหรือว่าสิ่งที่เราเข้าใจนะครับที่เขาจะได้แบ่งเบาความรู้สึกของเราหรือว่ารู้ว่าเราต้องการอะไรหรือว่าสื่อสารกันได้อย่างตรงไปตรงมานั่นเองครับผม
Superman. I am Lulu, and you will kneel before me, you piece of
Aw, aren't you a little ray of sunshine?
แน่นอนครับ The Flash ครับ <laughs> The Flash ครับผม
ก็เป็นแบทแมนอยู่แล้วค่ะ ที่หนึ่งในดวงใจ
ถ้าชอบมากที่สุดขอยกให้เป็นตัวแม่ครับ Wonder Woman ครับ โอ้โห ผมชอบมาก ผมชอบกาลกาดอตอยู่แล้วด้วย
ชอบแบทแมน
แมนค่ะ
ชอบทั้งค่ายนะ แต่พิเศษก็คือก็จะเป็นแบทแมนนะครับเพราะว่าชอบมาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ว่าผมจะชอบแบทแมนนะ แต่ว่ายังไงผมก็ต้องให้คริปโต เพราะว่าคริปโตเนี่ยไว้ใจได้ มีพลังแบบว่าเหมือนซูเปอร์แมนทุกอย่างนะก็คือว่าที่ปกป้องผมได้จริงๆอะน่าจะเป็นคริปโต
เลือกน้องคนนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนแบทแมนมากที่สุดเลย
ถ้าชอบมากที่สุด โอ้โห ตอบยากมาก ขอเป็นตัวนี้แล้วกันครับ พระเอกของเรื่อง
<laughs> มองหน้าแล้วนะ มองหน้าแล้วนะ โอ้ในใจขอโทษนะครับ แต่ว่าผมชอบคริปโตมากครับ เพราะว่าขนนุ่มฟูมากเลย
Oh.
Out of the way, cat child. Ace, deploy canine shield.
What is a canine?
Evade! Excellent shielding. That seemed incredibly painful.
Anybody want to switch powers?
เชิญชวนนะฮะมาดูกันนะครับเพราะหนังเนี่ยสนุกมากนะครับก็เอาใจทั้งสาวก DC แล้วก็คนที่ไม่ใช่แฟน DC ด้วยนะฮะ
DC League of Super-Pets นะครับขบวนการ Super Pets เข้าฉายในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ
และอย่าลืมนะครับ มีโรงภาพยนตร์คิด Cinema
ใครที่มีน้องๆ หนูๆ เนี่ยมาดูในด้านที่โรงคิด Cinema นะคะ
ที่โรงหนังเนี่ยมีสไลเดอร์มีบ้านบอลให้เล่นด้วยนะฮะก็คือว่าให้น้องๆเนี่ยดูหนังสนุกแล้วก็มาเล่นเพลินๆในโรงภาพยนตร์คิด Cinema ด้วยนะครับ
What do I have here?
<gasps> Squeezy Bruce!
Fetch!
That better be a licensed toy or I will freak out.